สวัสดีค่ะ พบกับรายการมาดามตามมาแซวมาดูกันนะคะว่าวันนี้มาดามเนี่ยจะพาไปแซวดาราและบุคคลดังคนไหน ไปดูกันเลยค่ะ มาดามตามมาแซววันนี้มาเริ่มกันที่หนุ่มหล่ออารมณ์ดีเตตะวันวิหครัตน์ขวัญใจสาววายหลายๆคน งานนี้นักข่าวถามว่างานวันเกิดเพื่อนสนิทอย่างหนุ่มอ๊อฟจุมพลมีของขวัญอะไรให้หรือเปล่า ด้านหนุ่มเตก็บอกว่าทำงานทุกวันยังไม่มีเวลา แล้วถ้าหนุ่มอ๊อฟเห็นคลิปนี้เกิดทวงของขวัญขึ้นมาล่ะจะทำยังไง
เดี๋ยวเขาได้ยินเดี๋ยวเขาทวงไหมเนี่ย
งั้นไม่เอา on air นะครับ
ถ้าหนุ่มออฟมาเห็นคลิปนี้คงปลื้มใจน้ำตาไหลไม่หยุดเลยล่ะค่ะ มาต่อกันที่คู่พระเอกนายเอกที่ตอนนี้กระแสกำลังมาแรงไม่เบาเลยทีเดียวกับคู่หนุ่มยุ่นภูษณุและหนุ่มต้นศรัณญ์จากเรื่องร้ายนักน่ารักของมาเฟีย ที่แค่ปล่อย teaser ออกมาก็ทำเอาเหล่าแฟนคลับตั้งตารอสุดๆ งานนี้นักข่าวแอบถามหนุ่มยุ่นว่ามีช่องใหญ่ทาบทามด้านเจ้าตัวบอกว่ากำลังคุยอยู่ ส่วนหนุ่มต้นมีมาทาบทามบ้างไหม
ของผมนะครับ เอ่อ มี ไม่มีครับ
เดี๋ยวก็มีอันนี้เรื่องนี้จากเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
ต้อง
อย่าเพิ่งน้อยใจไปนะคะหนุ่มต้น มาดามเป็นกำลังใจให้อยู่เสมอเลยค่ะ อย่าช้ามาต่อกันรัวๆเลยจ้า ที่สาวสวยอย่างปางหรือเลดี้ปางที่ทำเอาสาวๆหลายคนอิจฉากันสุดๆ กับโมเมนต์ที่หนุ่มแรปเปอร์หวานใจโต้งทูพีขอแต่งงานที่นิวยอร์กสุดโรแมนติก เมื่อนักข่าวถามว่าหนุ่มโต้งพูดยังไงบ้างตอนคุกเข่าขอแต่งงาน
แต่ว่าตอบ say yes เลย
ก็พยักหน้าไปก่อน
ยังไงมาดามก็รอไปงานแต่งอยู่นะคะ ปิดท้ายกันที่ดีเจเพชรจ้า คุณพ่อสุดฮอตหุ่นแซ่บแซ่บจริงๆ ที่หลังจากเลิกรากับสาวนิวเคลียร์ไปแล้ว นักข่าวก็เลยถามว่าจะมีครอบครัวใหม่หรือเปล่า ด้านดีเจเพชรจ้าก็ตอบว่าไม่ขอมีครอบครัวใหม่แล้วไม่เอาแล้ว แล้วถ้ามีสาวๆมาคุยคุยจะว่ายังไง
พูดกับเขาก็แบบ อ่ะแมนแมนอ่ะแมนแมนใช่ใช่
เมื่อกี้บอกว่ากูกลับมาแล้ว
ใช่
เข้ามาเข้ามาหรือยังคะ
อะไรนะฮะ
มีเข้ามาหรือยังคะรวดเร็ว
อ๋อกูกลับมาแล้วเหรอ ไม่มี
แหมงานนี้สาวๆรอต่อคิวเต็มแล้วมั้งคะเนี่ย แล้วมาดามล่ะมีพื้นที่ให้ไหม ถือว่า อี พี นี้ทำเอามาดามเองเนี่ยก็ทั้งขำทั้งฮาสุดๆ เพราะเหล่าดาราคนดังของเราเนี้ยตลกตลก ตลกแบบพอเธอมาดามขำจนปวดท้องแล้ว อี พี น่ะมาดามจะพาไปหาหรือไปแซวเหล่าดาราคนดังคนไหน อย่าลืมตั้งหน้าตั้งตารอกันนะจ๊ะ